เอื้อยอยู่บ้านบ่
เอ้า ถามว่าอยู่บ้านบ่ก็เปิดประตูเข้ามาเลยเนาะ บ่ถามเลยเนาะว่าเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะ มาหยังดึกๆดื่นๆปานนี้ มาแต่ยามมื้อคืนอีกแล้ว
ว่าแม่นนอนแล้ว
มาอีหยังดึกๆดื่นๆ โอ้ย คันมายามใดนี่เอื้อยขึ้นหนังโลดโอด เอื้อยกุ้ม แม้แต่เสียงโทรศัพท์เธอฉันก็ยังสะดุ้งเลย
ว่าเป็นตาย้านแท้
มีหยัง มีธุระอีหยัง
กุ้มอกกุ้มใจ
เรื่อง
เงิน จัก 300 แหน่
จะเอาไปเฮ็ดหยังตั้ง 300
อันนั้นมื้ออื่นสิได้ไปธุรงธุระซั่นเด้
จะคืนมื้อใด
มื้อนี้วันหยัง วันจันทร์ไป
วันจันทร์ วันจันทร์ใดล่ะ จันทร์ปีนี้คือจันทร์ปีหน้า ระบุมื้อมาพร้อม เดือนใด
นี่ล่ะ จันทร์มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหม
ปีนี้คือปีหน้า
เดือนนำเฮา เดือนนำเฮานี่
เดือนธันวานี่ แม่น เดือนธันวานี่ จักโมงเอา
บ่ายโมงไป
บ่ายโมง
แม่น
บ่ายโมงนี่บอกเวลาเลยพร้อม บ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงตรง
บ่ายโมง 13 นาฬิกาจุด 00 น.
เป๊ะเด้อ เวอร์ ถ้าบ่ได้ฮอด 300 นำฮอดเฮือน
เป๊ะเวอร์
แล้วเอาใบหยังมาค้ำ ใบนา ใบประกัน ใบค้ำรถ ใบคู่มือรถมีบ่
300 หนึ่งแหม
เอ้า ก็จริงจังนี่นี่
300 นี่แหมแย่
เอาบ่ล่ะ จะเอาบ่
บ่เอาก็ได้ 300 หนึ่งนั่นน่ะ สิเอามาหันแนวค้ำจังได๋ 300
เอา น้องแหม เอื้อยสิไว้ใจอ้วนได้จังได๋
อุ๊ย เซา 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 บ่เอา เอ้า บ่ยืม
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 เอาคือบ่ยืม กลับบ้าน เอามาจะเอาให้แหม
บ่ บ่เอาแล้ว
เอาจะเอามา กลับ มาจะเอาให้
เซา เซา เซา